นฤสรเพื่อนรัก ฉันขอขอบคุณสำหรับความช่วยเหลืออย่างเต็มที่ ที่จะช่วยฉันรักษาไร่บุรุษลาวัน มาถึงตอนนี้ ฉันคงหมดปัญญา ที่จะดูแลสมบัติชิ้นสุดท้ายต่อไปได้อีก ฉันขอฝากไร่บุรุษลาวันไว้ในมือนาย ส่วนลูกๆของฉัน ฉันเชื่อมั่นว่า วันหนึ่ง ชายทัศน์ คงมีโอกาสได้กลับมากอบกู้บุรุษลาวันอย่างแน่นอน ลูกๆไม่ควรมีพ่ออย่างฉัน ขอบคุณอีกครั้งเพื่อนรัก
คุณชายทัศน์
ออกไป อย่ามายุ่งกับฉัน
คุณชาย
ฉันบอกให้ออกไปไง
คุณวิมลออกไปก่อนนะคะ ค่ะ คุณชาย
ออกไป อย่ามายุ่งกับฉัน
ไม่ ฉันจะอยู่กับคุณ ไม่ว่าคุณจะผิดหวัง หรือเสียใจมากแค่ไหน ความรู้สึกของคุณก็จะไม่มีวันเปลี่ยนแปลง ยังไงคุณก็จะรักท่านพ่อตลอดไป
ฮัลโหลครับ ครับคุณหญิงครับ ผมจะกลับไปเดี๋ยวนี้แหละครับ
อ้าวไปไหนอ่ะไม่ไปสนามบินแล้วเหรอ
ไม่ไปแล้วครับ คุณหญิงนวลแขโทรมาบอกว่าให้กลับไปเดี๋ยวนี้เลยครับ
อ้าวมันเกิดอะไรขึ้นอ่ะแล้วพี่ทัศน์เป็นอะไรหรือเปล่า
เดี๋ยวกลับไปก็รู้เองแหละครับ
มันเกิดอะไรขึ้นลุงอาจบอกผมมาเดี๋ยวนี้นะ ลุงอาจ
คุณหญิงสวัสดีค่ะ
อาจารย์สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
เชิญจากครู
ค่ะ
น้องคะ
คะ
นี่น้องโทรเชิญอาจารย์ดาวเรืองมาด้วยเหรอ ทำไมทำแบบนี้ล่ะเกรงใจอาจารย์เขา
พี่คะ จะไม่ให้เชิญอาจารย์ดาวเรืองมาได้ยังไงคะในเมื่ออาจารย์เนี่ยเป็นผู้ใหญ่ที่บ้านเราเคารพนับถือและอีกอย่างหนึ่งเนี่ยอาจารย์ก็คอยช่วยไกล่เกลี่ยปัญหาของบ้านเรากับบ้านบุริศราวันเนี่ยเป็น10 ปีแล้วก็ต้องเชิญอาจารย์มารับรู้ความจริงด้วยสิคะ
คุณพนรครับ
คือผม
คุณชายคะ ไม่เป็นไรค่ะ เรียกอาออนเหมือนเดิมนะคะ อาเข้าใจความรู้สึกของคุณชายดีค่ะ
ผมต้องขอโทษด้วยนะครับ สำหรับทุกสิ่งทุกอย่างที่ผมได้ทำลงไป
ไม่เป็นไรค่ะ ไม่ใช่ความผิดของคุณชายเลย
พี่คะ ได้ไงล่ะคะ
น้องคะ ที่คุณชายเข้าใจเราผิดเนี่ยเป็นเพราะว่าทางฝ่ายเราไม่เคยให้หลักฐานที่ชัดเจนอะไรกับคุณชายได้เลยนะคะ ถ้าเราหาหลักฐานนี้เจอตั้งแต่แรก เรื่องมันก็คงไม่ยืดเยื้อมาหลายสิบปีแบบนี้ คุณชาย อาขอโทษ
อาออนอย่าทำให้ผมต้องรู้สึกผิดมากไปกว่านี้เลยครับ ผมผิด ยังไม่มีข้อแก้ตัวใดๆ ผมน่าจะเชื่อใจ แล้วก็ไว้ใจอานิริสร แต่ผมกลับเลือกที่จะเชื่อ ในสิ่งที่ผมอยากจะเชื่อเท่านั้น แล้วผมก็เชื่อผิดๆมาตลอด ผมไม่นึกเลยว่า
ไม่เป็นไรนะคะ ไม่เป็นไร
แต่การที่คุณชายได้รับรู้ความจริงแล้ว มันก็น่าจะเป็นการเปลี่ยนแปลงอะไรๆได้หลายอย่างนะคะ
แล้วก็เป็นการเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นด้วย เอ๊ะ เราจะเริ่มเรื่องไหนก่อนดี เอาเรื่องพาดกับน้ำมนต์ดีไหมจ๊ะชายทัศน์
อาจารย์จะรับกาแฟหรือว่าชาดีคะ
หนูคิดจะทำยังไงกับชีวิตตัวเองต่อไป
หนูคงเป็นแม่บ้านประนอมอีกไม่นานหรอกค่ะ
ที่ฉันไม่บอกเรื่องหนู กับคุณหญิงนวลแขเนี่ย เพราะฉันคิดว่าหนูยังไม่พร้อม การที่หนูยอมติดคุก ดีกว่าจะกลับไปอยู่กับคุณยาย ทำให้ฉันคิดไม่ตกว่า ฉันควรจะทำยังไงต่อไป
หนูบอกแล้วไงคะ ว่าหนูไม่ใช่นิชมน
ฉันจะปล่อยให้คุณยายของหนูเนี่ย เสียใจ ที่ตามหาหนูไม่เจอสักที หรือจะยอมให้ท่านหัวใจสลาย โดยการเรียนท่านว่า ฉันเจอหนูแล้ว แต่เขาไม่ยอมรับท่านเป็นคุณยาย
ทั้งหมดมันเป็นเพราะว่าท่านไม่ได้อยากเจอจริงๆมากกว่าท่านแค่
หนูก็เห็นคุณชายทัศน์เป็นตัวอย่างแล้วไม่ใช่เหรอ ยึดมั่นถือมั่นกับความคิดตัวเอง ก็เลยทำลายทั้งคนอื่น ทำลายทั้งตัวเอง ลองไตร่ตรองดูอีกสักครั้งนะ หนูนิชมน
ฉันยังรอคอยปาฏิหาริย์เชื่อว่าวันหนึ่งจะมาถึงแค่หนึ่งของฉันที่มันขาดหายไป ใครที่รักกัน
ก่อนที่เธอจะตัดสินใจมาที่เนี่ย เธอวางแผนว่าจะไปซิดนีย์กับคุณพงเทพ
ที่เคยฝัน เขาจะมาอยู่